ทักทายวันที่ สิบสาม วันพฤหัสเดือนมีนาค่ะ ยายน้อยนำเสนอวิถีของยายน้อยนะคะ ว่ายายน้อยทำอะไรเช้านี้เก็บผักเสี้ยนค่ะ หลังจากเก็บผักเสี้ยนก็นี่เลยค่ะ กำลังหิวเลยค่ะ พอดีพี่บอกว่ากล้วยสุกกล้วยสุกนี่นะคะ ยายน้อยก็เลยมาทำการตัดกล้วยค่ะ ครีเอเตอร์อย่างยายน้อยหรือคะ อยู่ๆจะมาตัดได้ยังไง มันก็ต้องมีการนำเสนอเนาะ ให้เพื่อนๆได้รับรู้เนาะว่ายายน้อยกำลังทำอะไรอยู่ในแต่ละวันเนาะ นี่เลยค่ะ หลังจากเก็บผักเสี้ยนเสร็จแล้ว ยายน้อยก็จะมาตัดกล้วยค่ะ กล้วยที่ปลูกไว้เนาะ ลูกสวยมากเลย แต่เขาล้มเนาะ อันนี้เขาล้มเนาะ ดูสิคะ อั้นขนาดไหน เดี๋ยวชิมสักหน่อย ชิมสักหน่อย นี่ นี่นะคะ ยายน้อยนำเสนอนะคะ วิธีการจัดการหรือว่าจัดสรรเวลาของยายน้อยในแต่ละวันทำยังไงบ้าง หิวก็หิวค่ะ เพิ่งเก็บผักเสี้ยนมาเนาะ เอาเอาสองไม้สองมือเลย อ่ะ มีดที่เห็นตัดอยู่นั่นน่ะ มันเป็นมีดที่เราใช้ในการทำสวนเนาะ แซะขี้หญ้านะคะ เอ๊ะ จะเรียกเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ ยายน้อยเรียกมีดแซะขี้หญ้านะ มันก็เสียบอยู่ที่ก้นที่กระเป๋ากางเกงนั่นแหละค่ะ พอมาเจอกล้วยเนาะ เข้าป่ากล้วย เราก็เลยใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ที่เขาบอกเนาะว่า อ่า คนไทยเราจะเรียกว่าอะไรที่โบราณเขาชอบ เขาจะพูดว่าเนาะ อ่า หน่อที่ควรปลูกไว้คู่บ้านที่ทุกบ้านควรมี มีอยู่สามหน่อนะ ยายน้อยจำได้นะคะว่าหน่อกล้วย อ่า แล้วก็หน่อไม้ และอีกหน่อหนึ่งหน่ออะไรนะ เอ๊ะ มีใครจำได้มั่ง อีกหน่อหนึ่งคือหน่ออะไร นี่ภาพมันอาจจะสั่นจะไหวมั่งก็ต้องขออภัยเนาะ ยายน้อยขอโอกาสนะ กับตากล้องมือสมัครเล่นค่ะ แต่ว่านักแสดงเป็นนักแสดงมืออาชีพนะคะ <laughs> เอา เมื่อได้กล้วยมาแล้วเนาะ ยายน้อยก็จะทำการชำแหละค่ะ เอ๊ะ จะเรียกว่าชำแหละหรือเรียกว่าอะไรเนาะ ก็คือเอาหวีเขาออกจากเครือน่ะค่ะ เอาหวีเขาออกจากเครือ จริงๆแล้วอ่ะ ยายน้อยอ่ะตั้งใจเนาะ จะไลฟ์สดไปด้วย แล้วคุยกับเพื่อนๆไปด้วยเนาะ เรื่องกล้วยเนาะ อันดับแรกเราก็จะต้อง อ่ะ อันนี้สิ่งที่ยายน้อยคิดเนาะ ยายน้อยก็จะดูว่ากล้วยนะมีประโยชน์อย่างไรอะไรประมาณนี้ แล้วกล้วยทำอาหารอะไรได้บ้าง แล้วทำอาหารอะไรที่ใครชอบที่ อ่ะ ทุกคนชอบเนาะ เราก็จะมาคุยกันอะไรประมาณนี้ นี่คือส่วนที่ยายน้อยคิดไว้เนาะ เมื่อยายน้อยตัดกล้วยมาเนาะ เราจะทำคอนเทนต์ จะไลฟ์สดอะไรเนี่ย เอาว่าแต่ทุกคนเห็นแบบนี้ เห็นกล้วยแล้วทุกคนนึกถึงเมนูอะไรกันบ้างคะ อ่า มีใครชอบกล้วยบ้าง แต่สำหรับยายน้อยน่ะ ยายน้อยชอบนะ กล้วย กล้วยทำอะไรก็อร่อยไปหมดซะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยฉาบ กล้วย อะไรอะไรนะ กล้วยฉาบ กล้วย เขาเรียกอะไรนะ กล้วยอบน้ำผึ้ง กล้วยฉาบนี่หมายถึงเราเอากล้วยดิบมาฉาบเนาะ ส่วนกล้วยที่สุกแล้วก็จะมีประมาณที่ว่าเอามาบวชชี เอามาบวชชี แล้วก็เอามาเอ่อทอด ทอด อ่ะ บางคนก็จะเรียกกล้วยแขกเนาะ บางคนก็เรียกกล้วยทอดอะไรประมาณนี้เนาะ แต่สำหรับยายน้อย ยายน้อยกิน อ่ะ เขาเรียกว่าจะกินเลยค่ะ ไม่ได้เอามาห่อข้าวต้ม ไม่ได้เอามาบวชอะไรค่ะ แต่ยายน้อยจะเอาแค่ อ่ะ ไม่มากไม่มายเนาะ จะเอาแค่เพียง อ่า หวีเดียวค่ะ เพราะว่ายายน้อยอยู่กับสวนเนาะ โอกาสที่จะกินสดๆจากต้นจากเครือน่ะ มีมากมายค่ะ เพราะฉะนั้นที่เหลือยายน้อยก็จะให้พี่ของยายน้อยเอาไปกรุงเทพค่ะ อ่า เพราะว่านานๆเขาจะมาทีเนาะ ยายน้อยก็จะให้เขาเอาไปให้หมดแหละค่ะ แต่ยายน้อยจะเหลือไว้เพียงหนึ่งหวีค่ะ อ่า หนึ่งหวีนี่เราเอาไว้กินนะคะ ตัดออกมาแล้วมันก็สวยงามค่ะนะคะ นี่คืองานของยายน้อยนะคะ และนี่คือ